สวัสดีครับพบกับก๊อปปี้พาถังอีกเสื้อนเคยพี่น้องอนําเสนอเมนูพี่น้องใครเคยกินนะว่าท่านไ้กินจะเนป้าตายได้เขาว่านะเลือดแปง้งนครพนมคนุ้นๆนดิ่งดิ่งเนี่ย

せー